สวัสดีครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับ เอาอันนี้เดี๋ยวผมที่มาตอบคำถามพี่น้องหลายคนนะครับ ที่ทักมาทางไลน์นะครับ ว่าองุ่นหน้าฝนเนี่ย มันคือเฮ็ดยากแท้เฮ็ดยากอีหลีครับองุ่นหน้าฝนต้องระมัดระวังเรื่องยา เรื่องเชื้อรานะครับ ที่เฮ็ดจังใดเฮาจังสิเอาอยู่นะครับ ช่วงดอกบาน ดอกคือร่วง เพิ่นวางสิเด้ดอกดอกร่วงดอกเหี่ยวอ่าสิบอกพี่น้องเป็นสองกรณีเด้อครับเด้อที่เป็นดอกร่วงดอกเหี่ยวนี่อาสิมีหนึ่งช่วงดอกเขากำลังออกนะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับ ถ้าน้ำบ่พอดอกเหี่ยวดอกร่วงนะครับสองช่วงดอกบานนะครับ เอาช่วงดอกตูมก่อนเนาะช่วงออกดอกก่อนเดี๋ยวช่วงดอกบ่ทันได้บานนะครับ ดอกตูมเนี่ยช่วงออกดอกมาใหม่ๆเนี่ยยาลายาเชื้อรา ยาเพลี้ยไฟเราจะต้องฉีดทุกสามวันถึงห้าวันครับ ฉีดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังอย่างคักนะครับ เดี๋ยวผมเสียเบิ้งของผมอันนี้ก็คือว่าผ่านผ่านมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ผ่านจากเพลี้ยไฟมาแล้ว ผ่านจากเชื้อรามาแล้วนะครับก็สิมีประมาณนี้ครับสองช่วงดอกบานเด้ออันนึงครับ ดอกบานห้ามพ่นปุ๋ยทางใบทุกชนิดนะครับ ยกเว้นยาเชื้อรากับยาเพลี้ยไฟ อันนี้เขาจะต้องฉีดอยู่แล้วนะครับ ขาดบ่ได้คือยาเชื้อรานะครับ กับเพลี้ยไฟระวังให้ดีนะครับ ดอกร่วงดอก อันนี้เขาก็มีหลายปัจจัยครับพี่น้องก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในการใส่ปุ๋ยทางใบนะครับถามมาหลายคนนะครับ ผมก็ตอบได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสาเหตุอื่นๆผมก็ยังบ่เจอนะครับเอาให้พี่น้องฟังประมาณนี้ก็เอาไปเฮ็ดน้ำนะครับ เด้อเพิ่นก็ถามมาอยู่ดอกเอาให้เบิ่งนะครับ อันนี้ต้นน้อยๆหรอกครับ เอส ซี สิบแปด ผม อันนี้ก็เป็นนิ้วแม่มดเด้ครับนี่ก้นบุ๋มมาแล้วครับ นิ้วแม่มดก้นที่เริ่มบุ๋มแล้วครับนี่อ่าก้นเริ่มบุ๋มแล้วอ่ะผ่านช่วงนี้ไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับก็สิมีแน่นะครับ เพลี้ยไฟแต่อากาศสิบ่แห้งครับ เพราะว่าเขาฉีดยาตลอดสามมื้อห้ามื้อเขาก็ต้องฉีดนะครับ แต่ว่าผมไม่เกินห้ามื้อครับ เพราะว่าปีนี้เพลี้ยไฟแห้งหลายนะครับ เอาเฮ็ดตามนี้เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ